คนไทยเป็นคนง่ายๆภาิจหน่อดนาล้วนีม <|ja|>> ีน้ำมาด้วยผิวน้ำก็ดีเลย นอกจากจะมีสติในการเรียนแล้วเรายังต้องมีสติในการหลบหลด้วยนะคะนั่นเลยค่ะคนไทยเป็นคนง่ายๆเรารอได้ไม่รีบ